คือเราอยากทำบุญกับเด็กอยู่อะผมยังอินกับสิ่งที่เราแบบเรียนมาตอนสมัยเรียน ก็มีแฟนๆเสนอมาว่าครั้งนี้อยากให้เป็นกีฬาสีกลัวแบบว่าเขาช็อกกัน คือด้วย target group ของผมอะอาวุโสนิดนึง ยาดมยาห่อเข้าแน่ๆแต่มันเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากจะขึ้นเลข3แล้วเป็นไงบ้าง ก็เฉยๆนะ ผมรู้สึกมีความสุขกับการได้ดูละครที่ตัวเองเล่น ผมก็นั่งดูละครตัวเองแบบทุกตอนนั่งดูพร้อมกับแฟนคลับมีความสุขดีครับ มันก็มีอะไรอยากได้อะพี่แต่ว่ามันต้องทำงาน <laughs> ผมก็อยากแบบปิดบ้านให้จบๆแหละแต่ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเข้าไหมนั่นแหละครับ
มีโอกาสฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ 30 ปีทั้งที พระเอกหนุ่มแจมรชตะเลยชวนเหล่าแฟนคลับมาร่วมทำบุญในงาน Cool Jam Birthday Charity ส่งต่อสุขภาพดีให้น้องๆ ที่ชั้น 10 อาคาร CW Tower รัชดา ซึ่งนอกจากได้ทำบุญให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยกันแล้ว ยังได้ชมคอนเสิร์ตและเล่นเกมกับหนุ่มแจมแบบใกล้ชิดอีกด้วย ทั้งนี้หนุ่มแจมเปิดใจว่าได้จัดงานนี้ขึ้นในธีมเรือนโชนแสง เพราะละครกำลังออนแอร์อยู่พอดี ขอบคุณทุกคนที่มอบของขวัญให้มากมาย ส่วนของขวัญให้ตัวเองนั้น แจมบอกว่าแค่ได้ดูละครที่ตัวเองเล่นก็มีความสุขแล้ว พร้อมอ้อนลูกค้าของานเยอะๆ ตั้งใจอยากทำงานหาเงินเพื่อสร้างบ้านให้เสร็จไวๆ จึงแพลนชีวิตปีนี้ว่าขอโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก อยากเล่นละครและหนัง ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็พร้อมรับทุกงาน
ครับผม ไม่มีเค้กมาใช่ไหมครับไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมผมระแวงทั้งวัน ธีมงานวันนี้เป็นธีมเรือนชนแสงครับเพราะว่าละครเราเพิ่ง on ไปไงก็เลยแบบคิด เอาธีมแปลกๆหน่อยแล้วกันเอาธีมละครเลยแล้วกันช่วงนี้ที่จริงเราจัดกันมาครั้งนี้ครั้งที่3แล้วครับจัดกันมาตั้งแต่ปีแรกที่เจอแฟนคลับ ครั้งแรกไปโรงเรียนเนาะครั้งที่2ก็ มีแวะไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้างแล้วก็มีอยู่ที่ไปวัดมาล่าสุดที่ผมไปถวายพระมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3ผมก็เลยอยากทำคือเราอยากทำบุญกับเด็กอยู่อะ ผมรู้สึกว่าผมยังอินกับสิ่งที่เราแบบเรียนมาตอนสมัยเรียนอีกก็เลยอยากไปช่วยเด็กๆอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเป็นที่ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กคือผมว่าปีนี้เป็นงานที่จัดแล้วดูอลังกว่าทุกๆปีเพราะปีแรกอ่ะผมไม่รู้ว่าจะต้องแบบทำยังไงดีก็เลยแบบว่าง่ายๆแล้วกันจัดเป็นมินิคอนเสิร์ต ก็เล่นๆไปเรื่อยๆคิดเพลงอะไรได้ก็เล่นไปในตอนนั้นครั้งที่2มาก็จะจริงจังขึ้นมาเลยเพราะว่าเป็นธีมงานวัด แล้วครั้งที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่า <laughs> มันออกจะวุ่นวายไปหน่อยพอเป็นธีมงานวัดเป็น ก็มีแฟนๆเสนอมาว่าครั้งนี้อยากให้เป็นกีฬาสีผมก็บอกว่ากลัวแบบว่าเขาช็อกกัน <laughs> คือด้วย target group ของผมอ่ะ มันช่วงอายุมัน <laughs> ออกจะอาวุโสนิดนึง ผมกลัวว่าพอเล่นไปแล้ว กีฬาบางกีฬาเขาอาจจะแบบไม่สนุกกันอย่างเงี้ย
งานเราเป็นทีมกีฬาสีก็คือแจกยาดม
ใช่ ผมว่ายาดมต้องเข้าอันดับแรกเลย <laughs> ยาดมยาหอมอะไรอย่างเงี้ยเข้าแน่ๆผมก็เลยอยากได้อะไรง่ายๆบ้างเอาเป็นงานแบบง่ายๆมาเจอกันมารวมกันดีกว่าแล้วก็ ด้วยสถานที่อ่ะจริงๆผมก็อยากให้คนมาเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าด้วยสถานที่ที่เราหาได้จริงๆในตอนนี้ที่ มันเป็นวันเสาร์เนาะพอตรงกับวันเสาร์แล้วที่อื่นเขาก็จัดอีเวนต์จัดอะไรกันด้วยอย่างเงี้ยหาได้เยอะสุดคือตรงนี้แล้วก็เลยแบ่งเป็น2โซนทั้งในทั้งข้างนอก ใช่รวมถึงแม้กระทั่งหมวกอ่ะผมอยากให้ เป็นธีมอะไรที่ง่ายๆ หมวกที่ทุกคนมาร่วมงานแล้วก็ได้ไปที่เขียนว่าแจมอะฮะอันนั้นมาจากลายมือผม แล้วก็เติมแบบรอยยิ้มเข้าไปอ่ะคือผมนั่งวาดเองเลยแล้วก็เอานี้แหละ โอเคออกมาเป็นงานนี้ขึ้นมาครับ
เกินเลข3แล้ว
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ผมไม่รู้สึกครับ <laughs> ผมยังรู้สึกว่าผมอยู่ประมาณมัน25 26ช่วงเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลย 2-3 วันเนี้ยจะขึ้นเลข3แล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็เฉยๆนะผมก็ยังรู้สึกว่าผม20ไปแบบกลางๆอะไรต้นๆกลางๆอยู่อย่างเงี้ย ขวัญด้วยตัวเองเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญด้วยตัวเองผมรู้สึกมีความสุขกับการได้ดูละครที่ตัวเองเล่นมากกว่าเพราะว่าเราก็ไปทำอย่างอื่นมาเนาะคือเราถ่ายละครแหละแต่ว่ามันก็มีระยะเวลาในการถ่ายเวลา on air อะไรอย่างเงี้ยคือก็มีหลายๆอย่าง แล้วก็ผมก็ไปทำเพลงมาด้วยไปจัด fan meet มาด้วยปีที่แล้วก็เลยไม่ได้มีละครลงจอให้ดูพอมาปีนี้เปิดต้นปีมารู้ว่าละครตัวเองจะ on อ่ะนี่ผมก็ว่ามันก็เป็นของขวัญนะผมก็นั่งดูละครตัวเองแบบ ทุกตอนนั่งดูนั่งดูพร้อมกับแฟนคลับไปด้วยก็มีความสุขดีครับอันนี้ก็โอเคแล้ว happy แล้ว มันก็มีอะไรอยากได้อะพี่แต่ว่ามันต้องทำงาน <laughs> มันต้องทำงานก่อนมันถึงจะได้ไง
แล้วเล็งอะไรไหมล่ะ
ฮะ
เล็งอะไรไหมล่ะ
เล็งอะไรไว้หรอ
อย่างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆผมก็อยากแบบปิดบ้านให้จบๆแหละครับแล้วก็ต่อเติมเขาเรียกว่าอะไรนะ built-in อะไรให้มันเสร็จเพราะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยในบ้านก็คือของก็ยังวางอยู่เหมือนเดิม2 ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็เลยอยากทำให้แบบทุกอย่างมันเรียบร้อยอย่างเงี้ย แต่ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเข้าไหมนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าปิดบ้านได้ก็คือน่าจะโล่งเลยครับน่าจะแบบสบายใจเราก็จะได้เก็บตังค์ทำอย่างอื่นทำธุรกิจทำอะไรสิ่งที่เราอยากทำต่อเงี้ย โฟกัสงานอยากเล่นละครแบบหลายๆแบบอยากเล่นแบบอยากทำผลงานหลายๆแบบที่มันหลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยครับไปเล่นภาพยนตร์บ้างไปเล่นนั่นเล่นนี่บ้างก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะ อยากให้เราไปยังไงจริงก็ไปเสนอไปบอกไว้เหมือนกันว่าแบบพี่อยากเล่นแบบนี้อยากเล่นแบบนี้อย่างเงี้ย จริงก็อยากเล่นแบบพีเรียดจ๋าๆเหมือนยุคอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นก็อยากลองนะครับสักครั้งหนึ่งขี่ม้าฟันดาบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็น modern เลยก็อยากเล่นเป็นแบบเป็น modern สมัยใหม่แต่ว่าพล็อตเรื่องที่มันน่าตื่นเต้นแล้วมันเดายากๆอ่ะ น่าจะติดมาจากตอนเรือนมั้งเพราะเรือนมันเป็นสืบสวนสอบสวน ผมไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนผมจะเล่นทื่อๆอ่ะเป็นบทที่แบบตรงๆพูดตรงๆไปเลยอย่างเงี้ย พอมาเล่นบทแนวนี้ผมรู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วมันได้ทำการบ้านกับบทเยอะแล้วมันช่วยฝึกฝีมืออะไรขึ้นมาด้วยไงครับ
ไงที่แบบแตกต่างจากก่อนๆไหม
ไม่ครับ ก็เหมือนเดิม
ไม่เลยเหรอ
ไม่เอาอันนี้
แย้มเลยเหรอ
พี่ผมทำงานมาเยอะมากคืองานแบบนี้เราจัดเยอะมากมีแฟนมีต่างประเทศแฟนมีในประเทศ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากงานอื่น แต่ว่า ผมว่าทุกๆงานมันสนุกแล้วมันมีเสน่ห์ของมัน ยิ่งเจอกันมันยิ่งสนิทกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เห็นมี
เฮ้ย
เกมอะไร
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
นี่เอาละ
วันนี้มีเพลง มาเซอร์ไพรส์
เอาละ
ยังไม่เคยร้องที่ไหน
จำเนื้อได้ไหม
จำได้ เพลงนี้อะชอบตั้งนานแล้วแล้วก็แบบได้ทางผู้ใหญ่ทางพี่ๆก็ไป ขอมาให้ อยากร้องมากความหมายดีครับเพลงนี้
จอยกับเราด้วยนะ
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขแหละแล้วก็สนุกสนานกับต้นปีเนาะถือว่าเป็นของขวัญด้วย ผมเห็นทุกคนเอาของขวัญมาให้ผมก็อยากมอบคืนให้แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ไง ก็คงได้แค่มอบความสุขให้แหละผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Cool Jam Birthday Charity นะครับครั้งนี้ครั้งที่3แล้วนะครับครั้งนี้เราก็จะไปมอบให้ทาง มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เลยหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้วนะครับก็จะไปมอบให้น้องๆกัน ก็สามารถทำบุญร่วมทำบุญกันได้นะครับที่เลขบัญชีของแจมรชตะเพื่อการกุศลนะครับเดี๋ยว เลขบัญชีเข้าไปดูใน IG ของแจมได้นะครับเฉพาะใน IG ของแจมเท่านั้นนะครับเพราะว่าอันนี้ฝากเตือนเรื่องมิจฉาชีพด้วย เคยมีคนมาแอบอ้างไปแล้วแล้วก็มีแม่ๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะแบบคิดว่าเดี๋ยวไปโอนบัญชีนี้ถูกแล้วใช้ชื่อเดียวกันกับผมแต่จริงๆอ่ะชื่อแจมรชตะเพื่อการกุศลนะมีแค่ชื่อเดียวเท่านั้น นะครับถ้าเป็นแจมรชตะเฉยๆไม่ได้ไม่มีนะครับไม่มีอย่างอื่นด้วยมีแค่บัญชีเดียว